หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านรับส่งสกินและแชมเปี้ยน ขอแนะนำ Over Top Up รับส่งสกินและแชมเปี้ยนกับราคาที่โคตรถูก สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย เพียง สาม ขั้นตอนง่ายๆ แอดเพื่อน โอนเงิน รอรับสกินและแชมเปี้ยนได้เลย สนใจติดต่อสอบถามที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กันกับเกม League of Legends Wild Rift กันอีกเหมือนเดิมนะฮะ และวันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตตัวเกมกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะได้อัปเดตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกม League of Legends Wild Rift นี้นะครับเขาก็เพิ่งเปิดเพิ่งปล่อยให้อัปเดตไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะครับ ซึ่ง patch เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ได้มีการอัปเดตลูกเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ซึ่งรูปอ่าข้างหน้าหน้าล็อบบี้เนี่ยนะครับก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะฮะสวยขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็มีลูกเล่นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะที่มีการอัปเดตเข้ามานะครับแต่ว่าเราไม่ได้มาพูดถึงตรงนั้นนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงอีเวนต์ใหม่กิจกรรมใหม่นั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ต้อนรับเดือนธันวาคมเลยนะฮะบอกได้เลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ส่งท้ายปีนะครับเขาแจกเยอะแน่นอนนะครับยังมีอีเวนต์อีกเยอะแยะมากมายเลยนะนะครับที่พร้อมจะแจกเราภายในเดือนนี้นะครับแต่ว่าเราจะมาอัปเดตกิจกรรมล่าสุดอันนี้ก่อนนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะครับบอกได้เลยว่าใครที่ชอบของฟรีเนี่ยนะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับเพราะว่าได้มีการแจกทั้งแชมเปี้ยนฟรีนะครับสกินฟรีนะฮะโอ้โหแจกหนักจริงๆเลยนะครับสำหรับอ่า Riot ของเรานะครับอย่างแรกเลยนะครับก็ไปที่อ่ะต้องบอกก่อนนะครับบางคนเนี่ยกดเข้าไปที่อีเวนต์แล้วเป็นรูปสีขาวนะครับคือต้องให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับไปอัปเดตเวอร์ชั่นของตัวเกมใน Play Store หรือว่า App Store ก่อนนะครับถึงจะเข้ามาตรงหน้าอีเวนต์นี้ได้นะนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้อัปเดตเนี่ยกดเข้ามามันจะเป็นมันจะขึ้นเป็นหน้าจอสีขาวนะครับดูไม่ได้นะโอเคอยู่มุมซ้ายนะครับมุมซ้ายบน อ่าอันนี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของอีเวนต์ของเขานะครับอีเวนต์นี้นะครับก็จะเป็นอีเวนต์ที่ฉลองการเปิดตัวของเกม League of Legends Wild Rift ในภูมิภาคอื่นๆนะครับ ฝั่งขวามือนี่นะครับก็จะเป็นรางวัลที่เราจะได้ในกิจกรรมในอีเวนต์นี้นะครับสีฟ้าเนี่ยสามารถที่จะกดดูได้นะครับ อันสีฟ้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นหีบสุ่มแชมเปี้ยนนะครับก็คือเวลาเรากดใช้เนี่ยนะครับมันจะสุ่มแชมเปี้ยนให้เรานะซึ่งเราไม่สามารถที่จะเลือกแชมเปี้ยนได้นะครับแล้วก็จะมีแต่พวกตัวเก่าๆนะตัวใหม่ๆอย่างพวกดราเวนดาเลียสเนี่ยไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับอันสีทองทองเนี้ยอันสีทองทองเนี่ยก็จะเป็นหีบสุ่มสกินนะครับคือมันจะสุ่มให้เราเราไม่สามารถที่จะเลือกสกินได้นะครับซึ่งเป็นสกินระดับ epic ด้วยนะฮะบอกได้เลยว่าถ้าซื้อเอาเนี่ยแพงแน่นอนนะครับผม นะฮะโอ้โหแจกหนักจริงๆนะครับกดมาที่เข้าร่วมนะฮะ อ่าเข้าร่วมนะครับ เข้าร่วมเนี่ยนะครับ โดยระยะเวลาอีเวนต์ของเขาเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด เดือน สิบสอง ก็คือวันนี้นะครับ ไปจนถึงวันที่ สิบแปด เดือน หนึ่ง ปีหน้านั่นเองนะครับ ระยะเวลาเนี่ยก็ประมาณ หนึ่ง เดือนกว่าๆนะฮะ หนึ่ง เดือนกว่าๆอ่ะจากนั้นเรามากดที่ภารกิจนะครับ นี่เลยนะครับ ภารกิจเนี่ยนะครับเขาจะแบ่งออกเป็น ห้า สัปดาห์ด้วยกันนะครับ เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ซึ่งแต่ละสัปดาห์เนี่ยภารกิจก็จะไม่เหมือนกันนะนะครับ สัปดาห์หนึ่งเนี่ยน่าจะมีแค่ สาม ภารกิจนะนะครับ อย่างเช่นสัปดาห์แรกเห็นไหมสัปดาห์แรกเนี่ยนะครับภารกิจแรกเลยภารกิจแรกเลยก็คือเราจะต้องชนะให้ครบ สิบ ครั้งนะครับ ภารกิจที่ สอง เราจะต้องสังหารบารอนให้ได้ สาม ตัวนะครับ ภารกิจที่ สาม เราจะต้องฆ่าศัตรูให้ได้ทั้งหมด ร้อย ครั้ง ร้อย ตัวนั่นเองนะครับ รางวัลของสัปดาห์แรกเนี่ยก็จะเป็น หีบเลือกแชมเปี้ยนนะฮะ คือหีบแรก <laughs> หีบเลือกแชมเปี้ยนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นคือเวลาเรากดใช้เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะเลือกแชมเปี้ยนภายในเกมได้นะฮะ ซึ่งตัวมันจะมันจะมีแต่ตัวเก่าๆนะ ตัวใหม่ๆ อย่างเช่นพวกดาวเป็นดาเลียสเนี่ยไม่มีนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูในส่วนของสัปดาห์ที่สองนะครับ สัปดาห์ที่สองเนี่ยก็คือเราจะต้องทำภารกิจในส่วนของสัปดาห์แรกให้หมดให้หมดก่อนนะครับ ภารกิจสัปดาห์ที่สองเนี่ยถึงจะปลดล็อกนะ รางวัลเนี่ยก็จะเป็นหีบสุ่มสกินระดับ epic นะฮะ สัปดาห์ที่สามนะครับ สัปดาห์ที่สามเนี่ยเราจะได้สองอย่างเลยนะ สัปดาห์ที่สามเราจะได้เป็นหีบสุ่มแชมเปี้ยนนะครับ กับ หีบสุ่มสกินระดับ epic นะฮะ สัปดาห์ที่สี่นะครับ เราก็จะได้เป็นหีบสุ่มแชมเปี้ยนกับหีบสุ่มสกินระดับ epic เหมือนกันนะครับ สัปดาห์ที่ห้าก็เหมือนกันนะ เราจะได้เป็นหีบสุ่มแชมเปี้ยนนะครับ กับหีบสุ่มสกินระดับ epic นะครับ โดยรวมแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าแจกค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะนะครับ สรุปแล้วนะครับ เราจะได้หีบสุ่มสกินทั้งหมด สี่ อันนะครับ แล้วก็หีบสุ่มแชมเปี้ยนทั้งหมด สี่ อันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะมีอันนึงเนี่ยนะครับที่เราเลือกได้นั่นเองนะครับ บอกได้เลยว่าแจกค่อนข้างเยอะนะครับ ได้ สี่ ตัวแน่นอนเลยนะ <laughs> นะครับนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่สุ่มเจอตัวซ้ำนะนะครับ ได้ สี่ ตัว แล้วก็ได้อีก สี่ สกินนะฮะ บอกได้เลยว่าแจกโคตรหนักเลยนะครับสำหรับอีเวนต์แรกของการเปิดตัวในภูมิภาคอื่นๆนี้นะฮะ โอเคนะครับ ก็จะมีการอัปเดตประมาณเท่านี้นะสำหรับผมนะครับ อัปเดตประมาณคร่าวๆนะครับ ไม่นานนะครับ สี่ห้า นาทีก็พอแล้วนะครับ โอเค วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ หากเพื่อนๆนะครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับ ก็ลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วย ให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ